เทคนิคการพาดหัวโฆษณาให้น่าสนใจ กดบันทึกเลยนะ เพื่อย้อนกลับมาดูอีก 1. ยิงคำถามกระแทกใจ ดึงให้คนดูอยากหาคำตอบทันที ตัวอย่างเช่น คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมทำงานหนักแต่เงินเก็บไม่เคยพอ? ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต คุณจะเลือกทำอะไร 2. ยกปัญหาที่ตรงใจ พูดสิ่งที่คนดูเจออยู่แล้วรู้สึกอิน ตัวอย่างเช่น เคยไหมครับ พยายามลดน้ำหนักแต่ 7 วันแรกก็ล้มเหลว เหนื่อยกับงานประจำแต่ก็ยังลาออกไม่ได้ เทคนิคเหล่านี้คุณสามารถนำใส่ในป้ายโฆษณา เพื่อฉุดสายตาลูกค้าได้ สนใจทำป้ายโฆษณา ป้ายอิงค์เจ็ททักบ้านเขียวได้เลย หรือโทร 085-100-3160